นักแสดงจาก
แอบหลงรักเดอะซีรีส์
สวัสดีครับเจ้า
สวัสดีเจ้า
คิดถึงนะเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เป็นไงกันบ้างครับภายในงานคุณสนุกสนานกันไหมเอ่ย
มาก
สนุกค่ะ สนุกจนนอนไม่หลับเลย
คิดถึงเนอะ
คิดถึงนะ
ไม่ได้ถึงไม่ได้ถึงเติมเติม
เติม
เติม
ก็เติม
คิดถึงนะครับ
เฮ้ยสีชมพูด้วย อากาศดีนะเนี่ยทุกคนทำอาหารเซ็ก
ทุ
กคนมีอาหารอะไรแนะนำไหมอ่ะ มีอาหารเหนืออะไรแนะนำหน่อย
ที่แบบว่าเราห้ามพลาดมาอยู่ที่นี่แล้ว
น้ำพริกอ่อง ฝากไว้
น้ำพริกอ่อง แกงฮังเล
กุ้งเต้นห้วยตึงข้าว
กุ้งเต้น
ห้วยตึงข้าว
ห้วยตึงเข้า
ใช่ใช่ห้วยตึงเท่า
อะไรอ่ะใช่ไหมใช่ไหม
เคยมาเที่ยวอยู่ครั้งนึงสนุกมาก
ฮะ
ห้วยตึงเท่า
ใช่
อ๋อห้วยตึงเท่าเป็นสถานที่ กุ้งเต้นในนั้นคืออร่อย ได้เลย
กุ้งเต้นกุ้งอ่ะเต้นยังไงด้วย
เป็นยังไงคะ
กุ้งเต้นสองละสองละมีสองละ
สองละสองละ
กัดจอบอ
อะไรนะ
ประกาศจอ
จอเอ็งรู้จัก
ครับ
มันแก่
จอ
อาหารโค้งเหนือเดี๋ยว
คือประกาศเอาไปจอ
เอาไปจ้ะ
ใช่ไหม
แล้วจอ
ใช่
จอคือวิดีโอคนหนูด้วยนะ แกประกาศ
ตัวสังประกาศจอ
แกง
เขาแต่ว่าฝั่ง
สวัสดีครับ
อันนี้เขามากลายนะ
มาไกลเลยใช่ไหมฮะได้ยินว่ามาจากที่ไหนนะครับที่เป็นต่างประเทศ
เอาใครจำได้
มี
ปอร์โตริโก
ปาตริโกใช่ใช่ครับ เริ่มแล้วครับวันนี้อากาศดีนะครับทุกคนแต่ถอดสูทกันไป3 คนแล้วนะ
มาทีนานๆมาที พี่นานๆมาที มาทีใช่มาที่ใหม่อะนานๆมา แต่ไปงานพี่ไปงานเลย
ใช่ใช่
กลับบ้าน
โอ้ค่ะที่แล้วนี่คือ
หาไม่ไปหาแม่
ขอโทษค่ะ
นั่งยองๆเมมเต็มแล้วไป
ก็หมด
ทันไหมไอโฟนปะ
แต่เมมเต็มแล้วนะมันชัดแต่ก็ไม่ได้อะไร เมมเต็มแล้วนะ
แต่ตอนเช้าอากาศยังหนาวอยู่เลยนะทุกคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าลมหนาวเขาแบบ พัดมาแล้วกลับไปเลยอ่ะ
ไปแล้ว
เขาเข้าย้อนสอน return เหรอ
ฝน
เมื่อวานฝนตก
ก็เลยหนาวแบบข้ามวันใช่ไหมครับปกติ เรียกฝนกันไหม
มันจะไม่ดี
ให้เพื่อนหนูปักตะไคร้ไม่ใช่
ฝน
ดีนะเรียกฝนไม่มาหรอกถ้าเรียกบิลลี่อ่ะ
คมเสมอ
ไม่เป็นไร
ขึ้นมาเยอะเลย
พี่ชาวเชียงใหม่เลย
ว่า
EP 8เป็นไงบ้างครับ
ว้าว
ที่นี่เขามีหมูกระทะไหมอ่ะ
เยอะเลย
แล้ว
จะกินร้านไหน
หมูกระทะที่เชียงใหม่หวานเท่ากับที่พี่เหนือป้อนโต๊ะเปล่า
ไม่เท่าเลยค่ะ
หมูกระทะที่ไหนหวาน
ขอไม่สู้ ขอไม่สู้ค่ะ
ใครจะเอาอะไรมาสู้
ทุกคนได้เห็นกันแล้วใช่ไหมฮะตอน ซีนสุดท้ายของ EP 8นะครับที่อยู่ใน uncut กับไม่ uncut ก็เห็นเหมือนกันที่ข้าเจ้าเปิดกล่องพยาบาลมา
เอ๊ะ
ยังไงนะข้างในมันมีอะไรนะ
ความลับกัปตัน
ความลับของกัปตันเหรอฮะ
ได้
ความลับหรือเปล่า
ไม่ใช่ความลับแต่ยังบอกไม่ได้ ใช่เขาไม่เคยถาม
มันมีรูปพิสกายด้วย
ใช่
แต่จริงๆผมตื่นเต้นมากเลยว่าวันศุกร์ที่พี่เหนือนัดติวเนี่ยจะพาไปออกกำลังกายอะไร
อะไร
ไม่รู้ว่าจะเป็นวิ่ง หรือว่ายก weight training ใช่ไหม
เป็นเพชร10 โล10 ปอนด์10 ปอนด์
10 ปอนด์เหรอ
อยากรู้ต้องรอดูนะครับว่าพี่เหนือจัดหนักแน่นอน
EP 9
เคยจัดเบามาตั้งแต่ EP 1จัดเบา
ผมก็คิดว่าผมเบาแล้วไงผมก็คิดว่าผมเบาแล้วแต่ว่ามันก็หนักหน่วงตลอดเลย
โอเคโอเค ต้องดูนะครับว่า EP หน้าพี่สกายจะกลายเป็นหมาหรือเปล่า
เฮ้ย
ก็ตอนแรกเราเป็นแค่พี่น้อง EP หน้าได้เลื่อนขั้นอาจจะได้เลื่อนขั้นเป็นหมา
หมาคนสนิทนี้เหรอ
ก็ในท้าย teaser ของ EP 8มันจะเป็นแบบบอกว่าพี่สกายจะพูดว่า
ก็พี่ก็เป็นลูกหมาตัวน้อยๆที่รอคอยความรักจากเจ้านี่แหละ
ต้องดูว่าจะเป็นลูกหมาตัวน้อยๆ
ให้พี่เป็นตอนนี้เลยมิล่า
พี่สกายแทบจะไม่พูดแล้วหอนแล้วตอนนี้หอน ข้าเจ้าใจแข็งอยู่นะ
แต่มันก็เริ่มเปิดใจแล้วนะ
แต่จริงๆ อันนี้เราเพิ่งแบบว่า ปิดฉากการกลับมาจากค่ายหลังจากกลับมาจากเสม็ดแล้วก็มาที่ค่ายกันต่อ
ใช่
ใช่
คิดว่าที่ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันครับทุกคน